โอ้โหเสื้อ Chicken Gun 66มาแล้วนะครับโอ้โห สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม YeaSayRuai นะครับวันนี้เราจะมาขายเสื้อกันนะครับผมนะเสื้อนี้คือเสื้อ Chicken Gun เองนะครับผมนะหรือ Chicken Gun 666นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นตัวอะไรนะตัวจาก The Movie ใช่ไหมใน The Movie ไอ Chicken Gun 666นะซึ่งตัวนี้ก็คือแบบโอ้มีมานานแล้วนะผมนะโอเคแต่ The Movie ผมเนี่ยผมทำคนแรกนะเนี่ยจะมีโลโก้ตรงนี้นะผมข้างล่างนะเป็นคำว่า YeaSayRuai แต่ว่าในกล้องมันจะแบบกลับหัวกลับหางเลยนะตรงนี้เป็นโลโก้นะเป็นโลโก้ YouTube นะราคาตัวละ260 บาทนะผมนะคือถามว่าเสื้อนี้เป็นยังไงก็ใส่สบายมากเลยครับให้ดูครับนะครับไซส์ประมาณนี้เลยนี่ นะ นี่โอ้นี่ช่วงอกเห็นไหมดูดีเสื้อขาวนะ นี่น้องๆหนูๆสั่งกันได้นะเท่มาก very good นะ
ไปเที่ยวกัน
เฮ้ย เมื่อกี้มันเสียงใครอะ
ไปเที่ยวกัน
เฮ้ย เสียงใครวะเนี่ย เฮ้ยเสียงเสื้อตัวนี้อย่างนั้นเหรอเอ้ยตกใจหมดอ๋อ เจ้า Chicken Gun 666มันพูดได้ทุกคน เชีย เฮ้ยมันพูดได้ยังไงอะ มันเป็นเสื้อนะเฮ้ยทุกคน Chicken Gun 666พูดกับผมได้ เฮ้ยเหลือเชื่อเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันเลยครับผมโอเคครับ ครับน้องๆตอนนี้พี่ก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับอ๋อ นี่ครับดูเสื้อพี่ได้เลยเห็นหรือเปล่าอ๋อนี่ไงเสื้อ Chicken Gun นะChicken Gun 666อ๋อแล้วนายจะให้ฉันทำอะไรต่อไปอ่ะ
เดินเดินต่อไป เดินเล่นเล่น
โอเคงั้นโอ้มันบอกว่าให้ผมเดินต่อไปอย่างนั้นเหรอโอ้ยฉันทำอะไรอ่ะโอ้งงเหลือเกินอ่ะโอ้ตรงนั้น นั่นมัน โอ้นั่นมันศาลาเซเว่นนี่นะเฮ้ยเหมือนของเด Chicken Gun เลย นะโอ้เราก็เดินเล่นไปเรื่อยนะทุกคน นะผมก็ทำอย่างนี้แหละนี่เสื้อ โอ้666นะเฮ้ยเดี๋ยวดูคีย์การ์ดก่อนเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้นะ เนี่ยดูตรงนี้เราก็เดินไป นี่มีตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ศาลา เซเว่น ที่ตรงนี้ โอเค นะครับขอมาหลบแดดหน่อยแดดไม่มีหรอกฮะแต่ว่าผมมาหลบเฉยๆนะฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะดู นี่ นะมันอยู่ตรงนี้นี่ครับเสื้อผม นะซื้อกันได้นะเสื้อ Chicken Gun 666นะครับผมขายของกันหน่อยครับช่วงนี้ นะฮะ นี่ครับโลโก้นะฮะแล้วฉันจะไปทำอะไรต่อไปดีอ่ะอ๋อไก่ตาแดงโอเคครับท่านผู้ชมครับมันก็คงจะแบบว่าอยากให้เราถ่ายให้เสร็จๆนะครับผมนะโอเคครับไป นี่เจอแล้วเนี่ย เจอที่ตั้งกล้องแล้วเนี่ย นี่ยัดเคนี่ เชี่ยเฮ้ยนี่มันเฮ้ยที่ดูดาวเปล่า เชี่ย นี่ดูทุกคนที่ดูดาว เชี่ยของนักโบราณคดีแน่ๆเลยอะเชี่ยตรงเนี้ยเนี่ยดาวโลกเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ย ไอ้เหี้ยนะครับเฮ้ยไม่ใช่โลกดวงอาทิตย์นี่มันตาของ Chicken Gun 66เนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงไหนถูกไหม นี่ครับเสื้ออย่าลืมนะทุกคน เสื้อหล่อๆแบบนี้นะครับหาซื้อได้
โอ้
เมื่อกี้เป็นเสียงอะไรอะ เฮ้ย
โอ้เอาเสื้อมาเดี๋ยวนี้เลยเนาะ